มามามา สรุปเรื่องดราม่าธุรกิจสุดเดือด ระหว่างพี่ออมสุชากับคุณพิมพ์อดีตหุ้นส่วนเขาอะแก เออ เรื่องนี้มาจากโหนกระแสเลยเว้ยแก คือแบบทั้งคู่ทำแบรนด์เครื่องสำอางฟรีนบิวตี้ด้วยกันไง แล้วตอนนี้คือวงแตก ต่างคนต่างมีมุมของตัวเอง ทั้งเรื่องบริหาร ความไว้ใจ ผลประโยชน์ โอ้ย้อย ปวดหัวแทน มาสรุปให้ฟัง สาม ข้อเน้น ๆ ไปเลย หนึ่ง ต้นเรื่องเลยนะ คือเรื่องแบรนด์ Rat กับความไว้ใจ พี่ออมเขาบอกว่าตอนแรกอะเชื่อสนิทใจเลยว่าคุณพิมพ์เลิกทำแบรนด์เก่า Rat ไปแล้ว ถึงมาทำฟรีนด้วยกัน แต่แบบดันโป๊ะเจอว่าคุณพิมพ์แอบทำ Rat สองลับหลัง มีหลักฐานใน Google Drive งี้ พี่ออมเลยแบบ fail มาก รู้สึกเหมือนโดนหักหลัง แต่คุณพิมพ์ก็บอกว่า เฮ้ย พี่ออมรู้อยู่แล้วเรื่องแรดอะแล้วที่พี่ออมไปซื้อหุ้น สี่เปอร์เซ็นต์จากคุณสาอดีตพจกเงียบๆเนี่ยกะจะฮุบบริษัทปั้นเนี่ย สอง. เรื่องซื้อหุ้น สี่เปอร์เซ็นต์นี่แหละ พอไม่ไว้ใจกันแล้วใช่ปะพี่ออมก็เลยไปซื้อหุ้นจากคุณสาเพิ่ม จนตัวเองถือ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์กลายเป็นเสียงข้างมาก เขาบอกจ่ายไปทั้ง สองจุดห้า ล้านแน่แล้วคุณสาก็โอเคขาย แต่ตอนหลังคุณสาก็ออกมาบอกว่า ตอนขายไม่รู้เรื่องการเงินจริง ๆอะแก เออ พอได้หุ้นเยอะกว่าปุ๊บ ฝ่ายพี่ออมก็โหวตปลดคุณพิมพ์ออกจากกรรมการเลยจ้า อ้างว่าทำบริษัทเสียหาย ไฟล์งานสำคัญหายไปเพียบ แต่ฝั่งคุณพิมพ์ก็บอกไม่จริง สาม. แล้วตอนนี้เป็นไง คือแบบฟ้องร้องกันนัวเลยแกเอ้ย หลายคดีมาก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  ฝั่งพี่ออมอ่ะอยากทำฟรีนต่อไป แล้วก็อยากซื้อหุ้นอีก สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ที่เหลือคืนจากคุณพิมพ์ ให้ศาลช่วยดูราคาให้ ส่วนคุณพิมพ์ก็รู้สึกว่าแบบนี้ไม่แฟร์ป่ะ เหมือนโดนยึดบริษัท ก็เลยบอกว่างั้นยุบฟรีนไปเลยดีกว่า แยกย้าย สรุปง่ายๆเลยนะ เรื่องเนี้ยคือโคตรซับซ้อนเลยแก ทั้งเรื่องเงินเงินทองทอง เรื่องเพื่อน เรื่องความรู้สึก สุดท้ายคงต้องรอศาลตัดสินสถานเดียวเลยอะ